สวัสดีครับ ตอนนี้พบกับผมทีมเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 320 สปินนะครับ ผมได้มาจากการสะสมการ์ดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้นี่เลยนะครับ ผมได้จากการสะสมการ์ดอันรูปปั้นนะครับ ก็เลยได้มาจำนวน 100 สปินนะครับ ตอนนี้เหลือสะสมเพื่อรับ 150 สปินนะครับ ตอนนี้เราเหลือเอลไฮเกอร์แล้วก็สิงโตจอมพลังนะครับ ตอนนี้ถ้าใครเกิดว่าใครขาดเหลืออะไรก็ บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับ เราจะมาสอนวิธีหาเงินนะครับ ถามว่าผมหาเงินจากไหนผมหาจากนี่เลยนะครับ หมุนทีเดียว 15 ล้าน 50 ล้าน 10 ล้านนะครับ ผมเคยได้สูงสุดประมาณ 10 ล้านนะครับ แล้วก็ได้จากการตีบ้านนะครับ ตอนนี้ผมเหลือก็ หาเงินมาอัปเกรดหมู่บ้านตอนนี้ผมยังไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่ากลัวที่เขาจะมาตีหมู่บ้านตอนนี้ผมมี 270 สปิน ซึ่งได้มาจากการสะสมการ์ดนะครับ อันนี้แล้วก็ได้มาจากอันนี้นี่ก็ได้มาจากตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมไปตีบ้านแล้วคราวนี้มันให้สะสมมาเรื่อยๆ จนผมได้มาประมาณ 200 กว่า270 25 สปินนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้มาจากที่เพื่อนนะครับ ส่งมาให้เรานะครับ ก็มาสอนหาเหรียญฟรีแล้วก็หาสปินฟรีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มาหมุนอันนี้เป็นบางวันนะครับ เราจะได้เหรียญเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวสปินที่เหลืออยู่ตรงนี้ผมจะไปหมุนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาสอนหาเหรียญนะครับ มาหมุนเอาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้จากการตีบ้านแล้วก็ได้จากตรงนี้ ตรงการไปตีบ้านแล้วให้สะสมอาหารสะสม XP นะครับ แล้วก็สะสมการ์ดนะครับ ใครอยากได้การ์ดอะไรก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมหามาให้นะครับสวัสดีครับ